กันได้หรือเปล่าแบบมีแต่พวก
โอ้ต้องลองฟังอ่ะต้องลองฟังอ่ะ
ใจสั่งมา
ต้องใส่แว่น
หากว่าเธอผ่านมางานบุญ วันนี้
ตั้งใจฟังตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
หากว่าเธอก็คงรู้ดีงานบวชฉัน
อ๋อลูกงานบวชลูก
งานบวชงานบวช
บวชให้พ่อกับแม่
ผมพ่อผม
คนอื่นก็สำคั
โอ้
ญ
ใช้ได้
เพราะฉันนั้นอยากทดแทนพระครู
โอ้ เอาลูกร้องลูก
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันบวชลงไป พ่อสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี3 เดือนแค่นั้นนะคนดี คราวหน้าจะไม่มาบวชอีกเลย
เขาบอกแล้วเขาบอกเลยว่าเขาบวชเพื่อพ่อแม่
แค่3 เดือน
คนอื่นก็สำคัญ3 เดือนเท่านั้น
แล้วเขาจะไม่มา
นอกนั้นจะมาบวชอีกเลย
เอาผมว่าทีหลังให้ลูกพูดดีกว่า
อ๋อ อีกสักเพลงไหมพ่อเซ่
เดี๋ยว คนจำไม่ได้
อีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันไหนๆพวกวัยรุ่นเขาก็ขอร้องมา
กาลุณา ฟังฉันให้จบ
ฟังนายจบจบจบ
แล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ
แล้วจะ
หลับตาลงก็ให้เธอ ไปเลยไปเลยไป
โอ๊ย
พอแล้วแต่เธอ
ไอ้หลับตาที่มันจะมาโจมาจี้มาจูมาจ้าอะไรเงี้ย
พ่อนาคจะรู้ร้องให้หลังเวทีร้องให้ฟัง
เอาเมื่อกี้เขียนสดเลย
เมื่อกี้ผมสดๆเร็วไปนิดนึงใช่ไหม
โอ้งั้นเดี๋ยวช่วยเกริ่นท่อนหัวหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวพ่อมากซ่วมเลย
เอาช้าๆนะ
เกิดทั้งหัว
หลับตาลง
หลับตาลงตื่นขึ้นมาก็ไปหาเธอจะไปพัทยาหรือจะไปไหนก็แล้วแต่เธอนะ เธอจะไปยังไงฉันก็ไม่รู้ เธอตื่นมาแปรงฟันหรือเปล่าก็แล้วแต่เธอ
ไอเราฟัง ที่เราฟังก็คือเราฟังเขาเร็วไงอันนี้ขยายให้มันช้าลงคือความหมายแบบ
อ๋อ
ครับ
นี้
แหล่ได้ไหมแหล่
ก็เป็นหัวหน้าวงครับ
ลูกทุ่งมันไม่ใช่ผมอะผมมันแบบสตริงอะครับ
โอ้ย
ทีนี้ลูกทุ่งมันก็ต้องหัวหน้า
เอางี้ไอ้หนู
ค่ะ
ผมอะฮะ
เอ็งไปตามคนที่พ่อเคยเจอหล่อ
อ๋อหัวหน้าหัวหน้า
หล่อๆที่ร้องเพลงแหล่เหมือนแบบ
หัวหน้าหัวหน้ามา
หัวหน้าผมเองครับ
เอามาร้องหน่อย
หัวหน้า
เฮ้ย